สวัสดีครับ ผมช่างพันธ์นะครับ จากร้านมหาศรีอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ นะครับก็ จะทำการรีวิวนะครับ วิธีการถอด นะครับ การถอด ฝาครอบ ของไดนาโมนะครับ ของไดนาโม จะ5 โล 7 โลครึ่งหรือ10 โลนะครับ วิธีการถอดยังไงนะครับ ถอดเพื่ออะไรนะครับ ก็คือเราถอดฝาครอบตัวนี้ออกมานะครับ เราจะถอดฝาครอบตัวนี้ออกมาเพื่อมาเปลี่ยนนะครับ หัวคอมนะครับ นี่หัวคอม นี่เรียกหัวคอมนะฮะ ซึ่ง ทำไมถึงเปลี่ยนหัวคอมนะครับ ก็คือเกิดจากการใช้งานนะครับ หัวคอมมันสึก หัวคอมมันสึก หัวคอม มันหมดไปแล้วนะครับ มันสึกมันหมดนะครับ เราจะถอดฝาครอบ แล้วจะถอดยังไง ต้องเคาะไหมต้องอะไรไหมเดี๋ยวดูนะครับ ดูวิธีการถอดนะครับ อันนี้เราก็ นำ ไดเป็นไดเก่าของลูกค้านะครับ ซึ่งมันชำรุดและมันเสียแล้วนะครับ ลูกค้าไม่ซ่อม เราก็มาทำการรีวิวให้ พี่น้อง ที่ ติดตามนะครับ ช่อง ร้านมหาศรีอะไหล่ยนต์ใน YouTube ของช่างพันธ์นะครับ ก็จะทำให้ ทุกท่านได้ดูนะครับ นี่ครับมีฝาครอบมันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาบอกเลยนะครับ วิธีการถอดที่ถอดไม่ถูกต้องไม่ถูกวิธีเป็นยังไงนะครับ นี่แตกครับ ใช้ค้อนเคาะ พวกบ้าพลังนะครับนี่ ค้อนเคาะ เคาะ แตกเจยมันเป็นเหล็กหล่อนะครับ เคาะแรงไม่ได้ เวลามันดูดแน่นอยู่นะครับ มันดูดลูกปืนนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะทำการถอด เราจะทำการสร้างจิ๊กขึ้นมานะครับ จิ๊กตัวนี้นะครับ เราก็จะทำเป็น เราคลายน็อตออกมาก่อนนะครับมันจะมีน็อตเบอร์10นะครับ มีน็อตเบอร์10นี่3ตัว มันจะยึดไว้น็อตเบอร์10 3ตัวยึดหน้าไว้เราคลายน็อตออกมาเสร็จแล้วเราเอาน็อตเบอร์10ของใหม่นะครับ มาทำการใส่เข้าไปในรูช่องรูน็อต3รูนี้นะครับ แล้วก็ยึดตัวเมียไว้ด้านหลังนี่ ยึดตัวเมียไว้ด้านหลัง นะครับเดี๋ยวถอดตัวนี้เนี่ย ถอดไอ้ฝาครอบลูกปืนตัวนี้ก่อนนะครับนี่ ฝาครอบลูกปืนจะมีน็อตฝาครอบอยู่ ถอดออกแล้วก็เอาน็อตเบอร์10มายึดไว้ข้างหลังนี้นะฮะนี่ทั้ง3ตัวเลยนะครับนี่ยึดไว้ข้างหลัง3ตัวเนี่ย ทีนี้ จิ๊กตัวนี้ที่เราทำมาเนี่ย เราก็จะ เป็นแผ่นเหล็กหรือว่าเป็นบ่าลูกปืนเป็นอะไรก็ได้นะครับ เราจะทำน็อตตัวใหญ่นี่ใส่ไว้แล้วไปยัน ให้น็อตมันยันที่เพลาไว้นะครับ แล้วดูดฝาครอบตัวนี้ออกมา แต่อย่าลืมนะครับพี่น้องครับถอดน็อตตัวนี้ด้วยนะครับน็อตฝาครอบมันจะเป็นน็อตฝาครอบไดนะครับ4ตัวนะครับ มันจะมี4ตัว ข้างละ2มีน็อต4ตัว นี่ถอดมานะครับอ่ะช่างโจดูดเลยครับ ดูดให้ ลูกค้าได้ดูนะครับดูดมันออกมา ขันออกง่ายๆครับนี่ดูดมาแล้วนี่หลุดละ หลุดละ เป็นบ่าลูกปืนใหญ่ๆนะครับนี่ บ่าลูกปืนใหญ่ดูดออกมานี่ขันแล้วดูดออกมาปึ๊บปึ๊บนี่ง่ายๆนั่นดูดแล้วครับนี่บ่าลูกปืนนี่ มันจะอยู่ตรงนี้บางตัวมันแน่นนะครับนี่บางตัวมันจะแน่นมากนะครับ ถ้าไม่ทำจิ๊กดูดอย่างนี้นะครับไปเคาะไปตีมันนะแตกหมดนะครับเสียหมด นี่หลุดออกมาแล้วนะครับ นี่เราก็จะทำการถอด เอาลูกปืน ถอดลูกปืนออกนี่ถอดลูกปืนออก นะครับ แล้วก็ ถอดฝาครอบลูกปืนออกนะครับสำหรับท่านใดที่จะทำการเปลี่ยนนะฮะนี่เปลี่ยนหัวคอมนะครับ วิธีการถอดก็ถอดประมาณนี้นะครับแต่ว่าทางตัวเอา สามขาตัวใหญ่มานะครับ แล้วก็นะฮะ วิธีการถอดลูกปืนนะครับพี่น้องครับ อย่างดีต้องมีสามขานะครับแต่ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้นะครับขอให้มันเกาะบ่าลูกปืนได้นะครับ ดูดบ่าลูกปืนมันออกมานี่ดูดบ่าลูกปืนมันออกมาแล้วก็ หัวคอมเนี่ยครับไม่ใช่เป็นเกลียวนะครับ มันดันไว้มันอัดไว้เฉยนะครับเราก็เอาสามขาตัวนี้แหละนี่ครับ สามขานี่ดูดมาเหมือนกัน นะดูดให้ดูเลย ไอ้นายเย็บ ปืนแดงปืนบล็อกใหญ่แล้วก็เบอร์24มาด้วย เดี๋ยวดูให้ดูเลย ดูนี้นะครับ ง่ายๆครับ ถอดฝาออกมาแล้วดูลูกปืน ดูหัวคอมออกมา ผมทำให้ดูเลยนี่ ใครไม่มีสามขาตัวใหญ่ก็ใช้สามขาตัวเล็กก็ได้นะครับ แต่สามขาตัวนี้ก็จะแพงอยู่นะครับนี่ 2,000 กว่าบาท ถ้าไม่มีก็เอาสามขาตัวเล็กก็ได้ ตัว 200-300 ดูออกมา ดูออกมา ดูมันออกมา แค่นั้นเองครับแล้วก็ฝาครอบลูกปืนเนี่ย สุดละ ดูมาละ ครับแค่นี้ครับนี่ แล้วก็นี้นะนี่หัวคอมก็เราก็ตัดสายไฟนะครับสายไฟมี2เส้นเราตัดสายไฟออกเสร็จแล้วเราก็เอาสามขาตัวใหญ่เนี่ยดูดออกมาเหมือนกัน ทำท่าดูดให้ดูสักหน่อยแต่ไม่ต้องดูดหรอก ทำท่าดูนะครับ ก็สามขาตัวเดิมนะครับ ถอนไว้แล้วก็ดูด วิธีง่ายนะครับนี่วิธีการถอดฝาครอบเพื่อเปลี่ยนหัวคอมนะครับของไดปั่นไฟ ก็ใส่สามขาเหมือนเดิมนะครับ ก็พี่น้องท่านใดที่ดูที่ชมที่ติดตามอยู่นะครับก็นี่เป็นคลิปความรู้ดีๆนะครับ ถ่ายทอด